โอ้ย skin อาวุธแม่ง bug ว่ะเปลี่ยนไม่ได้
ฮัลโหลครับสีแดงมันจะมีสองแก๊งไม่ได้นะครับเฮีย
อ๋อ
อ๋อนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร
มันเพิ่งแพ้ KOD มาทำมันก็ เหมือนทำหมา
ก็เลี้ยงไว้ก่อนเนาะเลี้ยงไว้ก่อน
วันนี้ กูเปลี่ยนเสียเข้ามาอีก2 คนแล้วนะ
เย็ด
พี่ไปเจอที่ไหนในฮอนหน่อยพี่
ตอนนี้ไปดึงจากไหนมา
อ๋อ
ใช่หรอ
คนในเมืองเหรอ
ดี
เออ
ดีได้ช่วยมานี่แน่เลยเขามาตามเสียปืนชัวร์ใช่ไหม
เร็วๆนี้ไม่เขาไม่รู้จักกัน เดี๋ยวเร็วๆเนี้ย เออลั่น
ก่อนจะลั่นแล้วเรามาคุยเรื่องของสองกันดีกว่ากูได้คู่ใหม่มาละ มึงไปอยู่กับทีมนี้ไม่ได้ใช่ไหมมึงอยู่กับ KOD ได้ไหม
อยู่ได้
แล้วก็เดี๋ยวกูอยู่กับทีมเอ็ก
อยู่กับใครนะครับพี่
มึงติดอ่ะเจียว
MKK อยู่ KOD มั้ง
แอบติด
ไอ้เนี่ยแต่ถ้า
ไอ้เหี้ยปืนใหม่เป็น10กระบอกเลย
กูวัดกัน1-1เลยก็ได้นะครับ
อุ้ย
เฮ้ยใจเย็น รุ่นใหญ่เอาแล้วเดี๋ยวเข้าแก๊งปุ๊บลั่นเลยแน่
ไม่ถ้า จะเอาทีเอ็กไงถ้ามึงอยากเล่นก็วัดกันก่อนก็ได้สัก50ใบ
อ๋อพี่มีแผนต้องไปแก้ดีกว่า
ไม่กูจะเอาทีเอ็กยาวๆเลย
อุ้ยอุ้ย
เออว่ะ
แล้วก็พร้อมเล่นอยู่แต่ว่า รอกาชาด้วยแหละส่วนหนึ่ง
2-2ยังไงเนี่ยจะ1-1เฉยเลยจะหลุด
2-2ก็ได้หมด
แล้วมึงหวั่นไหมมึงหวั่นไม่รู้ต้องไปคุยอ่ะมึงหวั่นไหมที่กูอยู่กับทีมเด็กอ่ะแค่นั้นแน่
ไม่หวั่น
ปืนใหม่10กระบอก
แต่พวกมึงได้เปรียบเรื่องปืนกูดิ พี่เบกกับ LK ปืนใหม่น่า20บวกอ่ะกระบอกอ่ะเฮีย
เข้าใจอยู่
ว่ามึงเข้าไปดูหลังบ้านหน่อยก็ดีนะกูจะอธิบายให้ฟังคือธนาคารเนี่ยเวลาเล่นเนี่ย1 วันเนี่ยได้เศษกี่เศษนะเดเศษเดียวปะ
ได้กล่องสอง
กล่องเศษอะเศษเดียวแล้วพวกกูมาเล่นอะ10 วันอะกูได้รวมกันได้เศษหนึ่งอะแล้วเอาไปตีก็แตกอะ
ให้กูพูดตรงๆไหมไอ้ที่มันให้มึงอ่ะมันก็ให้พอหอมปากหอมคอให้รู้ว่าเออสามารถหาในเมืองได้นะแต่สุดท้ายมันต้องเติมเว้ย
อ๋อ
ตาสว่างซะ
ขายกิฟอีโว
เข้าใจ
ความจริงแหละครับ
เอาไงเหมือน
เท่าไหร่พี่บ่าว
เหรียญบาทให้มึงบาทเดียวอ่ะ
เท่าไหร่
มึงต้องจ่ายแบงค์พันอ่ะถ้ามึงจะเอาอ่ะพูดตรงๆแค่นั้นเลย
โอเคโอเค
ตาสว่างซะ
ทำถูกแล้วทำถูกแล้ว
เอาดีเฮียเท่าไหร่เท่าไหร่
ทำถูกแล้ว
ขายกิฟขายเท่าไหร่เอาแบบสาระ
ไม่ขายกูจะไม่ขึ้น
เฮ้ยขายกิฟหน่อยสิ
LK TPX
กูเล่นจะไม่ขึ้น
ขายน้อยสักชิ้นหนึ่งขายกิฟได้ไหมล่ะ
หน้าใหม่
40M ไป 50M
LK ครับพี่ตี
สุดท้ายมันก็แพ้คน
ก็เนี่ยตอนที่ทางสองพี่
ต่อให้มึงจะปรับยังไงก็ตามเราเจอใครวะ
เจอ MKK
ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ได้จอร์ด
เราค่อยคุย2-2กันดีกว่าไปก่อน
เราเจอ LK ใช่ไหม
โอเคนะเจอโอเคเจอ
มาโอเค
ไอ้เนี่ยไอ้กูอยู่กับ KOD กูยอมโดน3-1ดีกว่า
คนหนึ่งพี่ตีใจเย็นใจ
อ๋อเหรอ
รอก่อน
คืออะไรวะ
เกินคนนึง
กูจะเอามีดไปอีโมอยู่แล้วเมื่อกี้
อันนี้คน
เลยพี่เล่นเลย
พอส่งไหมพอส่งไหม
โอ้เพื่อนตายเยอะว่ะ เฮ้ยกูจะติดไฟตาย มาดีกูดีเพื่อนหมดอ่ะ โอ้ห่วย ไม่รู้อ่ะหยิบเพื่อนเกินหมดอ่ะเมื่อกี้
ชุบเพื่อนเลยนะขอเริ่มเกิดแล้วนะชุบเพื่อนเลยนะ
เออปิ้วปิ้วปิ้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่จอนลั่นไปพี่จอน
โอ้ยผมเอาเพื่อนเกินหมดเลยว่ะ
แบ็คไป หมดแล้วอ่ะ
เล่นนะเพื่อนค่อยเล่นนะเพื่อน
เล่นสนับคนนึงดิ
เลยเพื่อน
เดี๋ยวมาเช
มาเชฟพี่มาเอ้ยข้างหลังข้างหลังเขาเกิดพี่ข้างหลังมาข้างหลังหน่อยข้างหลัง
ไปบ้านได้
ทำไมทำงั้นนะ ไอเจียวไม่ชุบ เอ้ยเจียวเจียว
ตาย
เปลืองไอดีกูชิบหายเลยไงเจียวนี่ จอมีเพนให้ไหม357 357 357ขอเพนหน่อยขอเพนหน่อย357พี่357 357ครับ
หมดแล้วมันชุบ
เดี๋ยวลบให้พี่ สวยพี่เฟิร์ส
เชียร์มาปิดหน่อยดิ เชียร์มาเชียร์
ตรงนี้ตรงนี้พี่ตามแบ็คมานี่เขาแอบมาชบตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้หลังปั๊มหลังปั๊มหลังร้าน
มาอยู่มาอยู่มา
มาหน่อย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 
เซนบนไอ้เจียวแล้ว
ขอปีนขอปีนขอปีน
เขาวิ่งอ้อมไปหน้าร้านดักหน้าร้านหน่อยหน้าร้านหน้าร้านหน้าร้าน
หลังร้านหลังร้าน
ตายตายตาย
ยัง
หมดยังอ่ะ
เดเดเดไม่ใช่น้องเดเดเด หมอหมอหมอน้องหมอ
หมดยังพี่หมดยัง
หมดยังหมดยัง
แล้วละ
เอามาแล้วมาแล้ว
พอดีร้านนี้ตอนนี้เอาให้ว่ะ
ยังไม่ชุบเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยเมื่อกี้เอาเกินหมดเลยเพื่อนตายกลางถนนหมดเลย
ให้มันจุ๊บให้มันเล่นเลย
ชนะได้ไงวะ
ให้มันชุบหน่อยก็ดีไอ้เจียว
พี่ชุบไงน้องเจียวพี่ชุบไงเมื่อกี้
บอกว่าชุบนะผมชุบ3คนเลย บอก
มึงอยู่ตรงตีนมึงไม่หยิบตีนเนี่ย
ไม่เห็นส้มไหน ส้มไหนนี่
ทางหนุนน่ะ
เมื่อกี้หรือเปล่า
เมื่อกี้แม่งสัมภเวสีคืนชีพจัดอะเพื่อนหมดแล้วอะอยู่กลางตายกลางถนนเต็มเลย จุบพี่จอนมาพี่จอนแม่งเอาหมดเลยอ่ะ <laughs> หยิบทุกคนเลยอ่ะ
สัมภเวสีคืนชีพ
เอ้า สัมภเวสีคืนชีพไหมน้องเมื่อกี้หมดแล้วนะเพื่อนอะ